A really big fucking hole coming right up.
สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะครับ เอาปรบมือ และในโอกาสที่เรานะครับจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการมาสรุปเรื่องราวของ Rainbow Six Siege ปีที่ แปด กันอีกแล้วล่ะครับ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนนะครับเตรียมตัวสำหรับการมาถึงของปีที่ เก้า นั่นเองครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับกับสรุปเรื่องราว Rainbow Six Siege ปีที่ แปด เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม มานะครับ ก็เปิดม่านกันด้วยความสูญเสียครั้งใหญ่นะครับของทีมสายรุ้งกันเลยทีเดียว เมื่อมีบุคคลปริศนาภายใต้หน้ากากดำชื่อเดมอสกระทำการอุกอาจนะครับ บุกไปหาแฮร์รี่ถึงออฟฟิศ เขาได้โชว์วิดีโอตอนที่หน่วยขุนค้อนแดงนะครับ ไปบุกรังเป้าหมาย แต่ก็พบว่ามันคือกับดักที่เกือบจะทำให้ทั้งทีมนะครับ ต้องตายเกือบหมดครับ เทอร์ไมต์บาดเจ็บสาหัสครับ ส่วนแอชก็อยู่ในอาการโคม่าเลยทีเดียว แต่ความอุกอาจของเดมอสครับก็ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เขายังลั่นไกดับชีวิตแฮร์รี่ ฝากรอยแผลเป็นบาดลึกให้กับสมาชิกทีมเรนโบว์หลายคนที่ศรัทธาในตัวเขาอีกด้วยครับ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ กับปฏิบัติการที่จะเด็ดหัวเดมอส แต่ก่อนที่จะได้หัวของเขานะครับ ทีมสายรุ้งจะต้องตัดแขนตัดขาที่ช่วยเดมอสก่อนครับ ฮิบานะครับได้นำทีมไวเปอร์สไตร์เข้าร่วมปฏิบัติการครับ โดยได้เอาสมาชิกใหม่ก็คือบราวาลุงกะปิเต่าไปลอบขึ้นเครื่องบินขนส่งท่อน้ำเลี้ยงของเดมอสครับ ปฏิบัติการก็ดำเนินไปได้สวยนะครับ จนกระทั่งเดมอสยอมสละของมีค่าบนเครื่อง และก็ลูกน้องของตัวเองครับ ด้วยการเปิดใต้ท้องเครื่องบิน จนลุงกะปิเตานี่เกือบจะตายไปแล้วครับ ถ้าไม่ได้มือบราวาคว้าตัวเอาไว้ ในช่วงเวลานั้นเองครับที่บราวาต้องตัดสินใจบนทางแยกนะครับว่าเธอจะเด็ดหัวเดมอสเลย หรือว่าจะช่วยเพื่อนร่วมทีมครับ ซึ่งบราว่าก็เลือกอย่างหลังและก็ทำให้เดมอสหนีไปได้นั่นเองครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้ตัวเทอร์ไมต์ที่เพิ่งฟื้นตัวมาเนี่ยนะครับต้องมาทะเลาะกับฮิบานะ ว่าทำไมบราว่าไม่ยอมฆ่าเดมอสให้มันจบๆไปเลย แต่ฮิบานะก็ยืนยันนะครับว่าการตัดสินใจของนางนี้ไม่ผิด และนางก็จะส่งบราว่าไปเก็บข้อมูลที่โรงงานเดมอสในโอรูเปตูประเทศบราซิลครับ เทอร์ไมต์ก็ย้ำกับบราว่านะครับว่าคราวนี้ถ้ามีโอกาสอีก เธอต้องเหนี่ยวไกแล้วนะ บราว่าก็สัญญาครับว่าจะไม่ปล่อยโอกาสฆ่าเดมอสไปอีกอย่างแน่นอนครับ บราว่าพาเยเกอร์และอาลิไบนะครับบุกฝ่ากองกำลังเดมอสจนทั้งสามนะครับใกล้จะได้เข้าไปในโรงงานอยู่แล้วครับแล้วจู่ๆครับโรงงานก็เกิดระเบิดและบราว่าก็เห็นชายปริศนาคนหนึ่งครับบราว่าและทีมรีบเอาปืนจ่อเขาแล้วก็ถามทันทีครับ ซึ่งชายคนนั้นก็บอกว่าเดมอสเนี่ยมันรู้ว่าพวกนายจะมาและวางระเบิดในอาคารนั้นเอาไว้แล้วครับถ้าเกิดเข้าไปก็ตุยเย่กันหมดแน่นอนฮะ แล้วจากนั้นชายปริศนาก็บอกครับว่าตัวเขาเองนี่แหละที่จะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญให้กับทีมเรนโบว์ครับ ที่เขาอยากให้บราว่ามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาต้องทำทุกอย่างแบบแนบเนียนครับเพราะเดมอสมันมีสายสืบอยู่ทั่วทุกที่จากนั้นครับบราว่าก็พาชายคนนี้ไปหาฮิบานะและคนอื่นๆครับ ไม่นานครับเราก็ถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ก็คือสเวนสันหรือ codename คือเฟนริลครับเขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองคิดค้นอาวุธให้กับเดมอสมาก่อนครับเพราะเดมอสเนี่ยเป็นหุ้นส่วนที่จ่ายเงินออกทุนให้เขาฮะ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อเดมอสใช้แก๊สความกลัวของเฟนริลทดลองกับมนุษย์ด้วยกันเองนะครับจนเกิดการนองเลือดที่เฟนริลไม่สามารถห้ามอะไรได้เลยครับนั่นก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาเข้าหาทีมเรนโบว์ครับและกลายเป็นสมาชิก Red Hammer เพื่อออกตามล่าเดมอสนั่นเอง แม้จะมีเสียงคัดค้านจากสมาชิกหลายคนก็ตามครับ ในการปฏิบัติการครั้งแรกของเฟนริลครับทีม Red Hammer ก็ได้ออกเดินทางไปที่อาคารติดท่าเรือคอสตาบราวาที่สเปนครับ โจทย์ของพวกเขานะครับก็คือการช่วยตัวประกันแปดคนหรือสองครอบครัวให้ได้ครับซึ่งถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากหากจะช่วยให้รอดชีวิตทั้งหมดครับ เฟนริลก็เลยเสนอว่าลองใช้อุปกรณ์แก๊สของเขาไหมล่ะ ลุงคาอิดก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งหยุดเลยข้าอ่านประวัติเอ็งมาแล้วแล้วมันก็เป็นแก๊สที่อันตรายมากถ้าเกิดว่ามันไปทำร้ายตัวประกันจะทำยังไง เฟนริลก็ยืนยันนะครับว่าแก๊สเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่เขาทดลองใหม่มันไม่มีผลข้างเคียงติดตัวอย่างแน่นอนครับเขาทดสอบมากับตัวเองแล้ว ลุงคาอิดก็ยังไม่เชื่อใจครับแต่ในเมื่อทำงานกันเป็นทีมนะครับลุงคาอิดก็เลยซาวเสียงสมาชิกที่เหลือนะครับว่าเห็นด้วยไหมซึ่งทุกคนก็คิดว่าลองแนวทางของเฟนริลก็อาจจะทำให้ภารกิจลุล่วงด้วยดีครับ ทั้งหมดก็เลยออกเดินหน้าตามแผนครับลุงคาอิดเจาะกำแพงให้เฟนริลติดระเบิดแก๊สเข้าไปในห้องครับและเมื่อใส่โค้ดเปิดการทำงานแล้วมันก็ทำให้ผู้ก่อการร้ายในห้องเกิดสภาวะเห็นภาพหลอนนะครับจนมือไม้อ่อนจนปืนตกเลยก็มีครับทำให้เจ้าหน้าที่ Red Hammer คนอื่นๆนะครับเข้าไปเก็บงานทั้งหมดและก็ช่วยตัวประกันทั้งหมดได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นครับเฟนริลก็ถามครอบครัวตัวประกันนะครับว่าทำไมผู้ก่อการร้ายพวกนี้ถึงพุ่งเป้ามาที่พวกเขาพวกมันต้องการอะไร ชายคนหนึ่งนะครับก็บอกเขาว่าเขาทำงานให้กับบริษัทข้อมูลของยาฮาตะเจ้านายเก่าของอาซามินั่นเองครับ โดยเขาเป็นคนรับผิดชอบข้อมูลของทีมเรนโบว์ครับและสิ่งที่เขาบอกพวกผู้ก่อการร้ายไปก็คือสถานที่ฝึกเจ้าหน้าที่คนใหม่ที่เรียกว่าทาวเวอร์นั่นก็คือเป้าหมายต่อไปของเดมอสนั่นเองครับ ซึ่งก็จะนำเราบินลัดฟ้ามากรุงโซลครับณหอคอยที่วิจิลกำลังเฝ้าดูการฝึกฝนของแรมและเพื่อนร่วมทีมครับ ในขณะที่กำลังโรยตัวจากหอสูงนั่นเองครับแรมก็เห็นชอปเปอร์ลำหนึ่งบนกระจกสะท้อนอยู่ตรงหน้าครับและก็รีบสั่งให้ทุกคนหลบครับ ชอปเปอร์ลำนั้นครับกราดยิงใส่ทุกคนทันทีซึ่งตัววิจิลเองนะครับก็โดนเล่นงานไปด้วยครับแต่ร้ายแรงสุดก็คือมันทำให้เพื่อนร่วมทีมของแรมนะครับต้องตกหอคอยตายไปต่อหน้าต่อตาครับ คราวนี้ครับแรมก็เลือดขึ้นหน้าแล้วสิครับนางก็รีบกลับเข้าไปในอาคารนะครับแล้วก็ใช้บูกี้พุ่งชนกำแพงนะครับไปจนถึงห้องเก็บอาวุธและก็เอาปืนกลนะครับมายืนยิงสู้กับชอปเปอร์ซึ่งซึ่งหน้าจนมันโดนทำลายร่วงไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับวิจิลก็ตามมาสมทบครับทั้งคู่ลงลิฟต์ไปด้วยกันนะครับซึ่งแรมก็เป็นห่วงบาดแผลของวิจิลแต่วิจิลก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรหรอกครับแรมนั่นแหละเสียเพื่อนร่วมทีมไปเลย แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับทันทีเมื่อประตูลิฟต์เปิดนะครับพวกเขาก็โดนโจมตีอีกละลอกหนึ่งครับทำให้แรมเนี่ยต้องเอาบูกี้มาใช้อีกครั้งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจศัตรูจนเปิดช่องให้วิจิลกำจัดศัตรูที่คอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของเขาได้แล้วทั้งคู่นะครับก็จัดการสมุนเดมอสได้หมดพร้อมชิงอุปกรณ์บันทึกข้อมูลของพวกมันมาได้ด้วยครับ ตัดภาพมาที่ฐานทัพของ Viper Strike นะครับมิรารูคและโซลิสนะครับกำลังทดสอบอุปกรณ์อยู่ก่อนที่แรมจะเข้ามาแล้วก็เอากล่องบันทึกข้อมูลมาให้โซลิสแกะนะครับ โชคร้ายหน่อยครับที่กล่องนี้นะครับมีการเข้ารหัสที่โซลิดก็ยังแกะไม่ได้ครับ แต่นางก็มีข้อมูลมากพอนะครับว่าไอชอปเปอร์ที่ออกมาโจมตีพวกแรมกับวิจิลเนี่ยบินออกมาจากเรือที่ชื่อ Heartbreaker ที่ตอนนี้จอดอยู่นอกชายฝั่งโปรตุเกสครับ มีราก็บอกว่าดีเลยเพราะว่าวูฟการ์ดนะครับอยู่ใกล้แถวนั้นจะได้ทำงานได้อย่างทันที โซลิดยังบอกว่าข้อมูลยังเอ่ยถึงปฏิบัติการพิเศษด้วยครับโซลิดเชื่อว่าทีมเรนโบว์จะรู้เบาะแสมากขึ้นถ้าพวกเขาออกค้นหามันในโปรตุเกสครับ แล้วเราก็มาถึงเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของปีที่แปดกันแล้วนะครับก็คือปฏิบัติการ Deep Freeze I Need More Bullet ครับครั้งนี้ Thunderbird และเจ้าหน้าที่ใหม่ของหน่วย Wolfguard ก็คือตูบาเราเป็นคนออกโรงครับ พวกเขาบุกเข้าไปรังของเดมอสที่โปรตุเกสและไม่นานครับตูบาเราก็สังเกตเห็นสมุนของพวกเดมอสกำลังจะฆ่าตัวประกันครับ เขาก็เลยรีบใช้โซโตแคนิสเตอร์ปาแช่แข็งเท้าของพวกมันครับแล้วก็นำยิงจนตายเกลี้ยงฮะ แต่พวกเขาก็มาสายเกินไปครับ เพราะว่าตัวประกันตายหมดแล้วครับ แต่ในห้องนั้นก็มีบอร์ดที่บอกข้อมูลว่าเดมอสกำลังวางแผนทำอะไรอยู่ น่าสังเกตนะครับว่าบอร์ดนี้ที่ใกล้ๆภาพของแฮร์รี่ มีภาพของลุงแซมอยู่ติดกันด้วยครับ หรือเดมอสมีแผนอะไรกับลุงแซมด้วยหรือเปล่านะ และหลังจากเก็บข้อมูลหมดแล้วนะครับ ทั้งทันเดอร์เบิร์ดและตูบาเราครับ ก็ฝ่ากองกำลังเดมอสออกมาทางเรือ ในขณะต่อสู้กันอยู่นั้นนะครับ ก็มีสมุนเดมอสคนหนึ่งที่ทำเอาทั้งคู่ตึงมือไปเลยครับ มันเก่งจนกระทั่งลากตูบาเราลงไปสู้ในน้ำครับ โชคดีที่เขาใช้โซโต canister แช่แข็งร่างมันได้ครับ ก็เลยรอดออกมาแบบเจ็บๆนั่นเองครับ ทั้งคู่รีบติดต่อหาด็อกครับ หัวหน้าวูฟการ์ดเพื่อบอกว่าเดมอสกำลังเล็งไปที่ Emerald Plains ครับ ที่เป็นสถานที่ของสภา ตูบาเราบอกว่าเขาเสียใจที่เขาน่าจะได้ข้อมูลนี้มาเร็วกว่านี้ครับ แต่ด็อกก็บอกว่าไม่ต้องห่วง นี่จะเป็นโอกาสที่จะได้โค่นเดมอสกันแล้ว เอาละครับ นั่นก็คือสรุปเรื่องราวของปีที่ แปด อย่างคร่าวๆของ Rainbow Six Siege นะครับ ต้องบอกว่าเป็นปีที่ทีม Rainbow ดูจะเป็นฝ่ายไล่ตามหลังเดมอสตลอด ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในปีที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะฮะ พวกเขาจะสามารถผนึกกำลังกันโค่นภัยร้ายแรง และก็ล้างแค้นให้แฮร์รี่ได้สำเร็จหรือไม่นะครับ หรือว่าจะมีความสูญเสียที่ต้องเกิดขึ้นอีก ก็ต้องไปรอดูกันในปีที่ เก้า นี้ได้เลยนะครับ และในโอกาสที่เรามาพบกันคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันนะครับ ที่เพจ Rainbow Six Siege Thailand นะครับ คุณสามารถเข้าร่วมกิจกรรมแจกของขวัญฟรีได้ครับ แค่เพียงแท็กเพื่อนแล้วก็ใส่ภาพในเกมช่วงปฏิบัติการ Deep Freeze ง่ายๆ แค่นั้นเองครับ อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับ อยากแจกของฮะ และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากแฟนเกม Ubisoft ทุกคนเลยนะครับ แล้วเราจะกลับมาเจอกันหลังปีใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามช่องพวกเรากันเอาไว้นะครับ และผมขอให้ทุกคนสนุกสนานกันในช่วงวันหยุดยาวนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ